คนเราคุณโยม ปัจจุบัน เราก็ยังอยู่กับตัวเอง เราควรอยู่กับสิ่งที่เรามี สิ่งที่เราเป็น อย่ามัวแต่วิ่งหา ไอ้สิ่งที่เราวิ่งหา มันก็ไม่ได้อยู่กับตัวเรานะ มันก็ยิ่งห่างเราไป วิ่งหนีเราไปตลอด เราก็วิ่งหาวิ่งตามมันตามไม่ทัน อันนั้นให้เราอยู่นิ่งๆ แล้วก็อยู่กับตัวเอง มองอยู่รอบๆตัวเอง เราจะรู้ว่า ไอ้ที่เราวิ่งหามันหนีเราไปนั่นนะมันไม่ได้มีความหมายอะไรกับเราเลย แต่ตรงกันข้าม สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา สิ่งที่เรามีอยู่ มันมีความหมายที่ดีต่อเรา เพียงแต่เราไม่ให้ความสำคัญกับมัน จงให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ไม่ว่าญาติมิตรข้าวของ หรือสิ่งที่เรามีเราสร้างมาทำให้มันเกิดประโยชน์ มันก็มีความสุขอยู่กับตนเอง อยู่กับตัวเอง ให้รู้จักความพอดี เพราะว่าสิ่งที่เรามีนั้นมันก็มีความสำคัญกับเรา อย่าไปให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราไม่มี ที่เราไปหามัน ให้รู้จักคำว่าพอคุณโยม แล้วก็จะเกิดความสุข เจริญพร